สอนลูกยังไงไม่เรียนหนังสือไปเป็นนักดนตรี ไส้แห้งทั้งพี่ทั้งน้องเลยพี่นีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เนี่ยเคฟดูหน้าตาน่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถ้าแกกินไม่ได้อะก็แอบเอาไปทิ้ง จะกี่บาทกันเชียวเครปอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าเพน ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูชวนเพื่อนไปด้วยนะคะจะได้ไปอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ป้าเพนเนี่ยนะ สอนลูกยังไงไม่เรียนหนังสือไปเป็นนักดนตรี ไส้แห้งทั้งพี่ทั้งน้องเลย เสียเวลาฉันดูซีรีส์อีกไหม
อะไรอะเจี๊ยบบ่นอะไรอะ
ก็ป้าฉันนะสิบอกให้ไปช่วยซื้อเครปร้านลูกพี่ลูกน้อง แกคิดดูนะสองคนนั้นน่ะจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนเด็กๆอะนะไม่เคยยอมเรียนหนังสือ มัวแต่ไปเล่นดนตรีร้องเพลงอยู่ได้ แล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ยใครจะไปจ้างเล่นดนตรีที่ร้านร้านก็ปิดหมดดี
เอาน่าเจี๊ยบ รุ่นพี่รุ่นน้องกันช่วยกันอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันสิ
โอ๊ยไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี่เองอีกไม่กี่วันก็คงเจ๊งอะแหละ มือไม้แข็งซะขนาดนั้นน่ะ ทำอะไรได้สักเท่าไหร่กันเชียว
เอาน่าญาติญาติกัน ช่วยเหลือกันถ้าแกกินไม่ได้อะก็แอบเอาไปทิ้ง จะกี่บาทกันเชียวเครปอ่ะ
เออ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 ก็ได้ก็ได้เสียเวลาคนดูซีรีส์ แต่ขอดูตอนหนึ่งก่อนแล้วกัน ค่อยไป
เออไปเถอะฉันเริ่มหิวแล้วไป
แป๊บเดียว
เร็ว หิวแล้วไปแล้ว
เออเออไปก็ได้
อะไรดีจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่มีเมนูแนะนำอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าวันนี้เลยเหรอวันนี้ก็แนะนำเป็นเมนูขายดีเนาะพริกเผาหมูหยองถ้าเพิ่มชีสไปก็เด็ดเลย เอาไหม
งั้นเอาเมนูนี้เลยครับ
เออขายดีมากเมนูอ่ะน้องทำให้พี่เขาเลย
โอเคครับ
จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับผมนั่งก่อนครับ
นั่งก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับ
ได้แล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับสแกนจ่ายได้หรือเปล่า
ได้ครับอยู่ตรงนี้เลยครับ
นี่เลยค่ะอ่ะ นี่เลยค่ะสแกนได้เลยค่ะ
ได้ ครับ
30 บาทนะคะ
30 บาทนะครับ
ใช่ครับเพิ่มชีส10
ค่ะ
บาทครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเข้าแล้วนะครับ
จ้าจ้ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เจี๊ยบ ทำไมแกบอกว่าสองคนเนี้ย ทำอะไรไม่เป็นไง ฉันเห็นลูกค้ามาตั้งหลายคนนะ
คงจะมาซื้อแล้วก็เพ่นไปนั่นแหละ
ไปเอานะลองเขาหน่อยเห็นคนเมื่อกี้น่ากินมากเลย
เด ไม่เอา
เออไป
เดเห็นแกกินน่ะ
เอา
อ้าวเจี๊ยบผ่านมาแถวนี้เหรอ
พี่นีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เนี่ยเคฟดูหน้าตาน่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย อย่างพี่มีเมนูแนะนำไหมคะหนูอยากชิมสักหนึ่งอันนะคะจัดมาเลยค่ะ
วันนี้มีเครปเย็นครับ
เคฟเย็นเนาะ
เครปเย็น
ได้ค่ะเอาอันหนึ่งค่ะ
ได้ไหม
จ้า
เออเดี๋ยวผมเอาเหมือนคนเมื่อกี้ที่เขาเดินไปนะพี่
พริกเผาหมูหยองใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ได้เลย
เดี๋ยวพี่เอ็มทำให้ เจี๊ยบ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะที่แวะมาอุดหนุนน่ะ
อุ้ยขอบคุณอะไรกันพี่ญาติญาติกันทั้งนั้น
ยังไงก็ต้องขอบคุณอยู่ดีแหละเจี๊ยบ เดี๋ยวชิมดูนะ เอ็มมาเขาคิดสูตรตั้งนานกว่าจะได้แป้งเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะ
โอ้ขอกรอบๆนะพี่
ได้เลยครับ
น่ากินนะเจี๊ยบดูเลย
ก็วันนี้เนี่ย
โอ้พี่เสร็จเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
จ้า ของน้องผู้ชายได้แล้วนะ เพื่อนเราชื่ออะไรนะเจี๊ยบ
ชื่อเดย์ค่ะ
ชื่อเดย์
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวทำของเจี๊ยบให้เคฟเย็นนะช้านิดนึง
ว่าแต่ช่วงนี้พี่นีขายได้ดีไหมคะ
ก็ขายได้เรื่อยๆนะเจี๊ยบวันหนึ่งก็ประมาณ2-3 พันก็ได้อยู่อะจ้ะ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่นี
แป้งเนี่ยเอ็มมาเขาคิดสูตรเองสูตรพิเศษอะจ้ะเราไม่ได้ซื้อแป้งสำเร็จรูปมาแล้วก็จะหอมแล้วจะกรอบลูกค้า กินแล้วก็ชอบแล้วก็บอกปากต่อปากอะจ้ะ
อืม
เกือบจะเลิกแล้วเหมือนกันนะทิ้งแป้งไปเป็นประมาณ2 กิโลอะผสมกว่าจะได้สูตรเนี้ย
แต่อร่อยเหมือนกันนะครับจะหมดแล้ว
ขอบใจจ้ะเอาอีกอันไหมเนี่ยลูกค้ากินแล้วก็อย่างเงี้ยแหละติดใจตลอดเลย
โอ้ทูโทน
ได้แล้วจ้ะเจี๊ยบ
ขอบคุณนะคะพี่นีเท่าไหร่
จ้าสแกนจ่ายไหมตรงนี้นะจ๊ะ
สแกนจ่ายค่ะ
ของเจี๊ยบ49 บาทของเดย์เท่าไหร่นะ
20 บาทครับ
20 บาทเป็น
ใช่แล้ว
69จ้ะ 69 บาท
ฝากจ่ายด้วยเดี๋ยวโอนให้
ขอบใจมากนะเจี๊ยบนะ
ค่ะพี่นี
ถ้าอร่อยวันหลังก็มาอุดหนุนใหม่นะ
ได้ค่ะ
ไว้มาใหม่ครับ
ค่ะ
ระวังเสาเสาเสาอ๋อ
ขอบคุณนะครับ
จ้า โชคดีนะ
พี่เจี๊ยบ ไหนแกบอกว่าสองคนนี้ทำอะไรไม่เป็นไงมือไม้แข็งอย่างเงี้ย เนี่ยเครปโคตรอร่อยเลยนะเว้ย
ใครจะไปรู้ล่ะ กินกินไปน่ะ ไปแล้ว
จะไปสั่งเพิ่ม
สั่งทำไมกลับได้แล้ว
เอา